สริมนบัณฑิตตานะคะได้ดื่มน้ำ Magnetic นะคะ ตอนแรกก็คือ
ก่อนหน้านี้มีอาการยังไงบ้าง
เป็นโรคไขมันนะคะ กินยาหมอมา2
อืม
ปีประมาณ2 ปีนะคะ
อืม
หลังจากโควิดแล้วก็กลายเป็น นี่แหละค่ะเป็นโรคไขมันแล้วก็น้ำหนักตัวขึ้นเยอะนะคะแล้วก็ พอเราได้ดื่มน้ำ ตอนแรกเลยนะขวดเดียวเนี่ย ก็คือมีอาการแบบเวียนหน้ามากเลยค่ะหนักหนักหนักศีรษะแล้วก็
อืม
แบบมันเหมือนก็มันศีรษะเราโตแล้วเราก็จะประคองตัวไม่ได้ค่ะแล้วเราก็แบบ วันนั้นก็คือนอนแล้วก็ แบบไม่มีเรี่ยวแรงเลยค่ะแบบว่ามันจะหายใจก็ลำบากด้วยเพราะว่า ตรวจครั้งสุดท้ายเนี่ยไปตรวจให้หมอตรวจเนี่ยก็คือมีตับอักเสบด้วยอะค่ะค่ะ
อื ม
พอกินน้ำเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกคือมึ
อืม
นงงแล้วก็ ทำให้เราแบบ ง่วงนอนแล้วก็ไปไหนไม่ไหวแล้วก็เหงื่อเนี่ยออกมาเป็นยางเลยนะคะคือตามตัวเนี่ยออกมาเยอะเลยเราคิดว่าเราจะไหวไหมก็เลยแบบหยุดดื่มก่อนนะคะหยุดดื่มก่อนแล้วก็เริ่มปรับก็คือ
อืม อืม
เริ่มมาดื่มก่อนนอนวันละแก้วนะคะวันละแก้วก่อนแล้วต่อมาก็คือมาดื่มเช้าแก้วเย็นแก้วเนี่ยค่ะแล้วก็ต่อมาก็คือดื่มเป็นขวดเลยค่ะแล้วก็อาการตอนนี้ก็คือดีขึ้นแล้วนะคะดีขึ้น
อืม อืม ดีแบบไหนบ้าง
ก็คือ น้ำหนักตัว ลดลงนะคะลดลงแล้วก็จากที่ว่านั่งแล้วลุกไม่ได้นะคะต้องมีคนน่ะดึงขึ้นสองแขนสองคนค่ะดึงขึ้นถ้าล้มลงไปแล้วเนี่ยก็คือต้องดึงมีคนดึงขึ้นเลยค่ะก็คือลุกเองไม่ได้แต่ตอนนี้คือลุกเองได้แล้วนะคะ
อ่าอืม อืม อืม เดี๋ยวนี้ อ๋อค่ะ
แล้วที่สังเกตดูก็คือตอนนี้ผิวพรรณดีขึ้นนะคะดีขึ้นมันกระชับขึ้นแล้วมันก็อิ่มฟูขึ้นนะคะค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
คือนี่คือผลที่ได้รับนะคะ
โอ้ โอ้ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราแบบมีกำลังมีแรงขึ้นนะคะ
อืม
แล้ว ลืมบอกว่าเป็นหลังจากที่ ตอนที่ดื่มน้ำนะคะเป็นโรคกระเพาะด้วยนะคะแล้วก็กรดไหลย้อนดื่มประมาณสัปดาห์หนึ่งโรคกระเพาะหายเลยค่ะแล้วก็กรดไหลย้อนก็เป็นปกติแล้วค่ะไม่เป็นแล้วค่ะ
อ๋อ เออไม่มีกรดไหลย้อนอ๋อ
ค่ะแล้วหลังจากที่เรา ร่างกายของเราเนี่ย หลังจากที่เราเคยเป็นโควิดมา2 รอบนะคะ มันที่ส่งผลก็คือทำให้เรามีเสมหะนะคะ ใน ทางเดินอาหารเราเนี่ยมันจะมีเสมหะ ตลอดเลยแล้วก็เยอะด้วยนะคะ แล้วน้ำเมื่อเราดื่มน้ำเข้าไปมันเหมือนกับว่าขับ ขับเสมหะออกนะคะขับเสมหะออก
อืม เดี๋ยวนี้มีไหมคะ
แล้วตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะแต่มัน เล็กน้อย
อืมมันลดลง
แต่ก่อนเนี้ย มันจะมีสีด้วยนะคะเสมหะจะมีสีด้วยแล้วก็แบบเป็นตลอดเลยรำคาญมากเลยแล้วก็เวลาเราพูดเนี่ยเสียงเราเนี่ยมันก็จะไม่ใสแบบนี้นะคะค่ะ
อืม อืม อืมอืม อื มตอนนี้เสียงก็ดีขึ้นเสียงชัดขึ้น
ค่ะเสียงดีขึ้นแล้วก็เราก็
อ๋อ
มีแรงขึ้นนะคะมีแรงขึ้นแล้วก็
เออขอบคุณพระเจ้าเนาะชอบไหม
ค่ะแต่ตอนนี้นะวันชอบค่ะแล้ววันนี้น่ะไปเจาะเลือดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็จะฟังผลนะคะคือไขมันกับตับนะคะค่าตับจะลดลงไหมนะคะค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วก็เราติดตามกันพรุ่งนี้ต่อเนาะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ